ครับเดี๋ยววันนี้นะครับจะพาทุกท่านมาดูสัญลักษณ์นะครับที่เรียกว่าสัญลักษณ์รูปดาวนะครับ หรือดอกจันนั้นนะครับ ซึ่งลักษณะสองจุดนี้ถือว่าเป็นตำแหน่งที่ไม่ดีนะครับ ตำแหน่งที่ไม่ดีตำแหน่งแรกนะครับใต้นิ้วกลางนี่แหละหรือเนินเสา นะครับลักษณะนี้ที่เกิดขึ้นก็เป็น รูปนะครับดาวหรือดอกจันนี่แหละนะครับจุดที่ไม่ดีจุดที่สองก็เป็นที่ราบ ลำบากนะครับหรือ ที่ราบอังคารนี่แหละนะครับ ก็จะมีสองจุดนี่แหละที่ไม่ดีนะครับแต่ว่า ก่อนอื่นนะครับก็พาทุกท่านมาดูเส้นหลักนะครับเส้นหลัก เส้นแรกเขาเรียกว่าเส้นชีวิตนะครับจุดกำเนิดอยู่ระหว่างนิ้วโป้งนิ้วชี้ลากผ่านออกมา ลักษณะเส้นชีวิตนะครับที่ดี นะครับจะต้องไม่ขาดไม่เป็นเกาะแล้วก็เส้นก็จะยาวลงมานี่แหละ เคยเห็นไหมครับลักษณะเส้นชีวิตที่ยาวมาจนถึง ข้อมือนะครับจะเป็นบุคคลที่ เรียกว่าอายุนะครับยืนยาว นะครับ แล้วก็เส้นชีวิตที่ดีนะครับ จะต้องไม่ขาดไม่เป็นเกาะไม่เป็นโซ่นะถือว่าเป็นเส้นชีวิตที่ดีนะครับลักษณะแบบนี้นะครับ ทีนี้เส้นชีวิตที่ไม่ดีก็จะเป็นลักษณะเส้นตัดขวาง นะครับก็จะเกี่ยวกับอุปสรรคนะครับที่อาจจะเกิดขึ้น นะครับหรือเส้นชีวิต วิ่งลงมาแล้วเป็นเกาะ เกาะก็จะเกี่ยวกับเรื่องของโรคภัยโรคเกี่ยวกับระบบลำไส้กรวยไตต่างๆนะครับหรือ ลักษณะเส้นชีวิตที่วิ่งมาแล้วก็ขาด ขาดก็คือไม่ต่อกันนี่แหละนะครับการพยากรณ์หรือทำนายก็จะเกี่ยวกับเรื่องของ ให้ระมัดระวังเรื่องของอุบัติเหตุนะครับอาจจะเกิดขึ้นกับเราได้ เส้นที่สองเส้นสมองนะครับ เขาบอกว่ายิ่งยาวยิ่งดีนะครับก็จะเกี่ยวกับเรื่องของปฏิภาณไหวพริบ ความเฉลียวฉลาดในดีนะครับลักษณะเส้นนี้ แล้วก็เส้นจะต้องไม่ขาดไม่เป็นเกาะไม่เป็นโซ่นะครับ จุดที่สามนะครับอยู่ใต้นิ้วก้อยลักษณะเส้นนี้เขาเรียกว่าเส้นใจ หรือเส้นจิตใจนะครับปลายเส้นใจเนี่ยวิ่งเข้าหาเนินพฤหัส หรือใต้นิ้วชี้นะครับบุคคลลักษณะนี้นะครับมีโอกาส ที่จะได้เป็นเจ้าคน นายคนในภายภาคหน้านะครับลักษณะนี้ ทีนี้มาดูลักษณะเส้นนะครับที่เขาเรียกว่า สัญลักษณ์นะครับ รูปดาวนี่แหละหรือดอกจันนะครับจุดแรก เกิดขึ้นนะครับที่เนินเสา หรือใต้นิ้วกลางนะครับลักษณะนี้เขาบอกว่าเป็นจุดที่ไม่ดีนะครับให้ระมัดระวังเรื่องของอุบัติเหตุนะครับที่อาจจะเกิดขึ้นได้หรือ จะได้รับเคราะห์นะครับ หรือจะถูกทำร้ายนะครับถ้าเส้นแบบนี้ขึ้นมาให้ระมัดระวังตัวด้วยนะครับจุดที่สองนะครับตรงกลางฝ่ามือเนี่ยถือเรียกว่าที่ราบอังคารนะครับที่ราบลำบากก็ว่าได้นะครับ ใครมีลักษณะนี้นะครับจะถือว่าเป็นเส้นที่ไม่ค่อยดีนะครับ ข้อที่หนึ่งนะครับเป็นเส้นที่ไม่ค่อยดีสองก็คือจะเป็นบุคคลที่ประมาทเลินเล่อนะครับ ข้อที่สาม ขาดความรอบคอบนะครับเป็นบุคคลที่ ขาดความรอบคอบข้อที่สี่ ก็บอกว่าเป็นบุคคลที่ตัดสินใจอะไรเนี่ยตัดสินใจเร็วเกินนะครับ แล้วก็เสียใจภายหลังนี่แหละ อันนี้ก็ถือว่าเป็นลักษณะ สัญลักษณ์ดอกบัวนะครับ สัญลักษณ์รูปดาวนะครับหรือ ดอกจันนะครับ ตรงบริเวณที่เนินที่ไม่ดีนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ